สวัสดีครับ วันนี้คือวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็นำเสนอเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก ต่อจาก ครั้งที่แล้วซึ่งเป็นเรื่องของ การนำเสนอความก้าวหน้าของงาน โดยใช้ Custom Field นะ ดังที่ได้ขึ้นในตารางขณะนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ของ Work มีเปอร์เซ็นต์ของงานที่ ควรจะทำได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ของงานที่ทำได้จริง แล้วก็ความแตกต่างนะครับ นะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เรากำลังจะนำเสนอก็คือ เราจะเอาเปอร์เซ็นต์นะว่า ความช้าเร็วเป็นเท่าไหร่นะครับนะยังเป็นคอลัมน์อีกอันหนึ่งเป็น work status นะครับ อย่างนี้เราก็ กำหนด custom field ขึ้นมานะครับ ก็คือใช้ number ห้า เป็น work status แล้วสูตรที่เราใช้ก็คือ เป็น ความแตกต่างของงานนะฮะ งานงานที่ ทำได้จริงลบกับงานที่ควรทำได้นะครับ หารด้วยงานที่ควรจะต้อง ควรที่ทำได้นะครับ แล้วก็คูณด้วยร้อย ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา เรา insert มานะครับ นะ ปรากฏว่ามันมีค่ามีค่าบางค่าที่มันขึ้น error นะครับ แต่ว่าความหมายคืออะไรครับ อย่างนี้นะฮะก็คือเปอร์เซ็นต์งานช้านะช้าไป ห้าสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะคิดเป็นร้อยนะครับ ทีนี้ตรงนี้มีค่า error ถ้านำเสนอในในให้ลูกค้าก็จะเกิด อาจจะเกิดการงงว่าเราจะคำนวณถูกคำนวณผิด นะในทางแก้ไขตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ลบมันเนาะลบโดยการที่เราไปใส่ใน Excell แล้วก็ทำตัวอักษรให้เป็นสีขาว มันก็จะกลมกลืนหายไป นะครับ แต่ว่าคิดว่าเรื่องไม่นำเสนอจะดีกว่านะครับ นะตรงนี้เพราะไม่เราก็สามารถทราบได้แล้วว่างานของเราช้าหรือเร็วเท่าไหร่ อันนี้ไม่ต้องไป เน้นย้ำเลยว่าช้าไปกี่เปอร์เซ็นต์เร็วไปกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ และเพราะว่าที่มันมันมัน มันเกิด error เพราะว่าเป็นการ เอา มีค่าศูนย์นะมีค่าศูนย์ก็คือ มีค่าศูนย์ก็คือเช่นงานที่เราทำไม่ได้อะฮะ มันมันหารด้วยศูนย์มันก็เกิด error ครับ ทีนี้เรามาดูในต่อไปก็คือการจะนำเสนอรายงาน ก็แนะนำว่าให้เรา copy นะครับ copy ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับไปใส่ใน Excell เพื่อทำรายงาน แล้วก็ copy ตัวนี้ทั้งหมดนะฮะ แล้วเราก็ copy copy เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ใน Excell นะครับเปิด Excell มา โอเค เราก็จะได้ตารางตามนี้นะฮะ ได้ตารางแต่ยังมี error อยู่นะฮะอันนี้อันนี้ error หมายถึงเราค่าตัวนั้นมาใส่จนครบเลยนะครับ ในที่นี้เราไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ มีหัวกระดาษนะครับว่า สถานะงานณวันที่ยี่สิบแปดเดือนแปดนะครับ รายงานผลสถานะโครงการณวันที่นี้นะครับ งานรวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก งานทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวันคือตอนนี้เน้นย้ำว่าที่เรารายงานนี่เป็นเรื่องของ ระยะเวลานะครับ วันนี้คนทำได้ เก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำได้จริง สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับแผนงานล่าช้าไป สถานการณ์ล่าช้าลบ ห้าจุดศูนย์สอง งานล่าช้า นะครับอันนี้เราอาจจะใช้สีแสดงว่าถ้าเป็นค่าเป็นบวกนะเราใช้สีเขียวคืองานเสร็จ ก่อนเวลา นะถ้าเกิดว่าสีเหลืองทันเวลาสีแดงติดลบงานช้านะเราก็มาใส่ตรงเครื่องหมายนะครับดีกว่ามาใส่ error ตรงนี้นะใส่แบบค่า error ตรงนี้มันมันจะ สับสนนะครับผมก็แนะนำว่าน่าจะ ใส่เป็น เฉดของสีอันนี้จะดูง่ายกว่านะครับ มีสีเหลืองสีแดงอะไรเราก็ใส่ไป นะครับ คอลัมน์ที่ที่เราสำคัญสำคัญเราก็คัดลอกมานะก็คือรายการงาน เวลาที่เราใช้ในโครงการทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวันนะครับ เวลาวันเริ่ม วันเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเสร็จวันที่แปด ธันวาปีหน้านะฮะ อืม อันนี้เราก็จัดหน้าจัดอะไรสะดวกหน่อยนะครับถ้าอยู่ที่ตรงนี้ นะฮะอยู่ใน Excell เนี่ยครับ แล้วก็ในโครงการอื่นๆนะที่ไม่เกี่ยวข้องนะเช่นแผนงานส่งวัสดุแผนงานเก็บเงินแผนงานตรวจเอกสารอันนี้เราไม่เอานะเราเราก็สามารถนำเสนอเฉพาะ แผนงานของเราได้นะแผนงาน ของการติดตั้งนะติดตั้ง rooftop แล้วก็ติดตั้ง floating นะครับนะว่า เป็นยังไงบ้างมีอะไรอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มงานจริงๆเริ่มวันที่ไหนนะกำหนดวันที่ยี่สิบห้านะกำหนดสตาร์ทจริงๆ actual เท่าไหร่ขณะนี้ไปเปอร์เซ็นต์ complete เท่าไหร่นะครับถ้าไหนที่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ actual finish ก็จะเกิดขึ้นนะอันนี้เราคำนวณได้ นะเสร็จแล้วเราก็คำนวณว่าเปอร์เซ็นต์ของงานโดยรวมเท่าไหร่ นะณวันที่เท่านี้ควรจะต้องทำได้เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์ work should be done นะครับ แล้วก็ที่ทำได้จริงเท่าไหร่นะก็ actual work done นะครับ ผลต่างระหว่าง งานที่ทำได้กับงานที่ควรทำได้เป็นเท่าไหร่นะครับถ้าติดลบก็ช้าแล้วก็ใส่สัญลักษณ์ลงไป นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะย่อนะครับ ย่องานที่ว่าไม่สำคัญสำคัญนะ ซ่อนไว้นะครับ งานที่เรางานหลักๆนะที่ที่มีน่ามีความสนใจเราก็เอาไปใส่นะเช่น รายละเอียดของการสร้างของอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับนะก็จะมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาใส่ได้ นะ ก็จะได้รายงานโดยสรุปนะครับ เป็นการนำเสนอ แผนความก้าวหน้าของงานนะครับ ในลักษณะเสนอเป็นเปอร์เซ็นต์ของงานนะครับ แล้วก็แสดงว่างานช้างานเร็ว สิ่งที่จะต้องตอบคำถามไม่ได้ก็ว่างานที่ช้านะครับ งานที่ช้ามีมาตรการ มีวิธีการ แก้ไขได้อย่างไร อุปสรรคปัญหาเกิดจากด้านใดนะเกิดจากกำลังคน เกิดจาก วัสดุนะส่งไปล่าช้า เกิดจากแบบงานเอกสารที่ต้องผ่านการ ตรวจอนุมัติยังไม่ได้รับรองงานก็ช้า เพราะฉะนั้นในการทำงานเหล่านี้นะครับ ก็ให้ทำงานเชิงรุก การทำงานเชิงรุกหมายถึงว่าเราจะต้องตรวจสอบแผนงานของเราตลอดเวลาว่าณวันนี้นะครับสถานะเป็นยังไง ในสัปดาห์หน้านะครับ มีงานอะไรบ้างที่ควรจะต้องทำนะต้องทำนะครับ วัสดุอุปกรณ์มีความพร้อมหรือยังกำลังคนมีคนเพียงพอไหมแบบงานเอกสารต่างๆได้รับการ approve หรือยังนะครับ สิ่งเหล่านี้นะผู้จัดการโครงการจะต้องให้ความใส่ใจ ต้องมีการประชุมร่วมกันกับทีมงานกับวิศวกรกับทีมงานของผู้รับเหมานะครับ งานของเราถึงจะแล้วเสร็จได้ตามเวลานะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญถ้าเกิดว่างานเราช้า ก็เป็นการทำผิดเงื่อนไขตามสัญญา ก็จะต้องถูกปรับนะครับทำให้เกิดความเสียหายเกิดกระทบกับเป้าหมายของวงการในเรื่องของ กำไรนะครับ ที่ควรจะได้จากการดำเนินงาน นะครับ ที่กล่าวมาก็เป็นสาระนะครับ ที่สรุปแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ทีมงานที่ทำงานทางด้าน งานรับเหมาติดตั้งโครงการ ติดตั้งระบบโซล่านะ ด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งแบบ rooftop แล้วก็แบบ floating โดยมีแผนงานนะครับ ที่สรุปให้เป็นตัวอย่างนะใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดแล้วนะครับ ก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ